คราวนี้คราวนี้เราก็จอดรถจอดรถแล้วก็ถามน้องผู้หญิงเขาอยู่ที่นี่อ่าน้องผู้หญิงเขาเขาเขาเดินมาอยู่นี่เราคุยอยู่นี่ นะแล้วขยับไปไปอุ้มเขา ไปอุ้มเขามา จุดจุดนี้อ่าจุดที่อุ้มนะ จุดที่อุ้ม อุ้มเสร็จแล้วก็จะพยายามมาขึ้นรถแค่นั้นใช่ไหมรถเราก็ล้มลงเออเพราะว่ามีกล้องวงจรปิดทุกภาพไปแหละนะ กล้องตัวนั้นกล้องมันมองเห็นไงนะ กล้องวงจรปิดตัวนั้นที่เขาเห็นในภาพนะคือคือเราจะปฏิเสธไม่ได้เพราะว่าเราเราชัดเจนมีกล้องตัวนี้
ชี้ใหม่ดิชี้
ไปหน้าร้านสเต็กทางขึ้นเพื่อทางลงแก่งนะเยอะกับอาคารเฉพาะ ร้านสเต็กนะ ร้านสเต็กนะ ผมอยู่ตรงนี้ ตรงนี้นี่ก็ไม่ได้ตามไปเลย อันนี้คือคดีคดีสุดท้าย
อันนี้ตรงนี้เลย
อุ้มตรงนี้อุ้มตรงนี้แต่ว่าเขาเขาหลุดผู้หญิงนี่หลุดมือ ตัวเราตัวเราแล้วจาก
ตีเขาบอจุดนี่ตีเขาบอ
อันนี้อันนี้พี่นี่ไม่ได้ตี
ครับครับนี้ไปทางไหน
แล้วขับหนีไปไหนมาเล่าเฮ้า
คนน้ำกิน
เครียด ผมพูดนี่หลังจากนี้ก็จบเลยใช่ไหม มาดอยจะนาง
ที่หน้ารถเมาไว้หน้ารถที่ร้านค้ามุมเดียวครับ
เฮ้ยมาเรียไปไป
อ๋อแกไหม
จุดนี้เห็นบ่
ได้นั่งบ่ ได้นั่งนะบ่
จอดไหนจอดไหน
เออ
จอดรถที่ทางเรียนป่ะ
เป๊บบอกเขาได้แป๊บนึง
เอาตัวนี้ร้านค้าบ่อ่าไม่ติดนั่น
เอาก่อน
เอาตัวอยู่ในร้านค้า
เอาตัวไม่ถึงอะไร
น้องหนีไว้ร้าน
โอ้นี่นี่เขาไปนี่นี่
ไหนมองไหนในร้านนี้ป่ะ
เออได้ได้ไปดึงเขาออกมาอีกมันบ่ เออเอา แต่รถมอเตอร์ไซค์จอดอยู่หุ่นอยู่ตาโตคนผู้หญิงน้องเขารถรถมานี่
อ๋อเขาน้ำน้องเขาออกจากจอดในร้านนี่เนาะอ๋อเราไปใส่ต่อป่ะเนี่ย
ครับนี่ครับผมนี้แล้วตำรวจมา
ตำรวจมาทางไหน
มาพ่ออยู่
ตีอยู่นี่ผมไม่ได้ตีไม่ยิ่งนี่
ได้ไหมผู้ได้ไหม
นี่แล้ว
มองไหนตี
นี่จุดนี้บ่ ตีตำรวจมาพ่อล่ะก็มีชาวบ้านมาซอยที่จุดนี้เห็นบ่
เลือดไปเลยมีบ้านอยู่หลังไหนบ้างมีบ้าน
เออผู้ใหญ่บ้านสวัสดีครับ
เออเออครับ
อืม
บ้านนี่แหละเลี้ยวซ้ายถึงเมื่อบ้านเฮา ก่อนหอดปั๊มนิดเดียว
หน้าร้านขายของชำค่ะหมองมีธงค่ะธงชาติ
มอง สีต้องใส่เหลือง
ไป
กอไก่รอเรือ
หน่อยแล่นหนี
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแล่นหนี
ๆก็เขาเขามาลายตัววิ่งหนีบอกไม่ว่าเขาความช่วยเหลืออ่า
ได้ยินลูกสาวว่า
สำคัญสำคัญอ่าขอเบอร์ที่หลังก็เป็นพยานที่ซื้อดอก
ไม่สบายนอนหลับ
อ๋อ
ได้ยินเสียงก็เลยลงมา
ครับ อายุ
น้องเขาวิ่งมาจากตรงนี้ค่ะแล้วก็วิ่งเข้าไปหาขอความช่วยเหลือจากบ้านผู้ใหญ่บ้านแต่ก็มีกลุ่มวัยรุ่นที่เขาช่วยน้องกระชาก
อืม
ฉุดกันแรงแล้วน้องก็ ร้องช่วยตลอดเลยค่ะค่ะ
อืม ตอนนั้นเป็นเหตุการณ์ชุลมุนยังไงครับ?
ชุลมุนค่ะ เพราะว่า มันมีเสียงเสียงดังอยู่ตรงนี้ ชุลมุนจากตรงนี้แล้วน้องเขาก็ไปวิ่งแล้วก็ ไอ้ไอ้คนน้ำเพชรน่ะก็เข้าไปกระชากน้องอยู่ใน
อืม
ร้านค้าที่แล้วก็อยู่ในบ้านผู้ใหญ่บ้านด้วย
ครับ ตอนนั้นอยู่ อยู่ เราอยู่ในเหตุการณ์ไหม?
อยู่ค่ะก็วิ่งออกมาดู
เออ
ค่ะเพราะว่า
ได้ ได้ห้ามไหม ได้ห้ามไหม?
ห้ามห้ามห้ามค่ะแต่ไอ้คนร้ายมันก็ไม่ฟังมันก็ไม่กลัว
อืม
ค่ะ
ตอนที่ผ่านมาปกติชาวบ้าน กับพฤติกรรมของนายคนเนี้ยเป็นยังไง?
ก็ภัยสังคมอยู่ค่ะเพราะว่าเขาจะมีอาการ
อืม
เสพยาเยอะ
อืม
หลอนแล้วก็มีอาการคลุ้มคลั่งด้วยคลุ้มคลั่งขี่รถ ไม่ เพราะว่ามันเขาเคยรักษาตัวเคยกินยาพวกไปจิตเวชด้วยค่ะค่ะ
เราเห็นตอน ตอนนี้โดนจับไปเนี่ย รุ ชาวบ้านรู้สึกเป็นยังไง โล่งอกโล่งใจขึ้นไหม?
โล่งโล่งอกสบายใจค่ะเพราะว่าชาวบ้านเขาก็ยิ่งกลัวเพราะว่ากลัวเวลา เขาออกมาแล้วเขาจะกระทำตัวเหมือนเดิมกลัวค่ะ
อืม คือก่อนหน้านี้เคยมีพฤติกรรมแบบนี้ไหม จึงฉุดผู้หญิงมา
ไม่ไม่ยังไม่เคยค่ะแต่ก็มีแต่อาละวาดอาละวาดตามชุมชนตามหมู่บ้านค่ะ
อืม
ค่ะ
ถือว่าเป็นอันธพาลนะ
ใช่ใช่ค่ะเป็นอันธพาลค่ะ
โอเค